สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนไล่สเกลโครมาติกนะครับผมเอาไว้ฝึกนิ้วนะครับผม ไม่พูดมากนะครับมาเล่นให้ดูเลยนะครับผมเล่นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับผมก็คือ ไล่นิ้วเลยชี้กลางนางก้อยนะครับผม เฟสที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนะตอนแรกๆเนี่ยเราเล่นไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่มีแรงนะ แต่เล่นไปเรื่อยๆเราก็จะเล่นได้นะครับผมแล้วเวลากดเนี่ยให้กดนิ้วอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง อย่างนี้นะครับก็คือก็คือไม่ปล่อยนิ้วชี้นะครับกดไปเรื่อยๆนะครับ มือขวาในการดีดผมดีดขึ้นดีดลงนะครับผมสังเกตนะครับผม ลงขึ้นลงขึ้นนะครับผม อย่างนี้นะครับ ดูที่มือขวานะครับลงขึ้นลงขึ้น เล่นช้าๆนะครับผม ตอนแรกๆเนี่ยเรายังเล่นไม่ได้หรอกผมก็แนะนำว่าให้เล่นช้าๆแล้วก็เล่นอยู่บนสายสายเดียวให้มันคล่องก่อนนะครับผม ก็จะได้อย่างนี้นะ อ่า พอมาสายใหม่แล้วก็ปล่อยหมดแล้วก็ ทางปิกมันจะเป็นอย่างนี้ครับลงขึ้นลงขึ้นดูที่มือขวากันนะครับผม ลงขึ้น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  ก็ ภาพง่ายๆเนาะสายละสี่โน้ตมันก็จะเป็นลงขึ้นลงขึ้นพอดีครับ มือใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งเล่นกับเมโทรโนมเลยครับเล่นธรรมดานี่แหละให้มันคล่องๆเล่นเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม นี่ผมเหมือนมา แบบยังไงล่ะทบทวนตัวเองนะว่าแต่ก่อนเคยเล่นอะไรมาบ้างก็เล่นอย่างนี้แหละ ไม่ต้องเล่นเร็วด้วยนะครับเล่นแบบช้าๆชัดๆให้มันเคลียร์ ให้กล้ามเนื้อเราควบคุมได้นะครับทุกวันนี้ผมก็ยังเล่นอยู่เลยสเกลโครมาติกเนี่ย นะดูนะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูใหม่นะ อันนี้ไล่ไล่ไล่ไปก่อนนะครับไล่ไปอย่างเดียวก่อนนะ พอมาสายใหม่เนี่ย เอามือใหม่เนี่ยเล่นไล่ไปให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ ไล่ไปก็หมายความว่าไล่จากโน้ต โน้ตต่ำมาหาโน้ตสูงนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะ ครับไล่ถึงประมาณนี้ก็พอเฟสสิบสอง แต่ก่อนเนี่ย ผมเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะตอนนี้ผมย้อนกลับไปเมื่อ ปีแรกที่เล่นกีตาร์ไฟฟ้าก็คือกีตาร์ตัวนี้แหละ เล่นแบบว่า นิ้วมันไม่มีแรงครับผม แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับผม พอเล่นไล่ไปคล่องแล้วทีนี้เราก็เล่นไล่กลับนะครับเล่นกลับไล่กลับนี่เราจะเล่นในต่อเมื่อ เราเปลี่ยนบรรทัดนะครับผมในขาลงเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ นะคนที่เล่นมานานแล้วถ้าเล่นเร็วๆถ้าเทรนไม่ดีถ้าฝึกไม่ดีก็ยังเล่นผิดนะครับ ก็เหมือนผมนี่แหละหลักๆก็คืออย่างนี้แหละนะ ลองไปเล่นดูนะครับพอเล่น คนเล่นใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งไปเน้นความเร็วเน้นความเคลียร์ความชัดเจนก่อนนะครับผม โน้ตออกมาเนี่ยให้มันเป็นเสียง ให้มันเป็นเสียงกลม ชัดเจนนะครับผม เนี่ยแต่ก่อนนิ้วผมไม่มีแรงที่จะกดอย่างนี้ได้หรอกนิ้วเดียวอย่างเงี้ย มันก็ต้องฝึกเรื่อยๆครับผมสเกลอย่างนี้เนี่ยมันจะได้ทั้งความคล่องตัวของนิ้วนะครับแล้วก็แรงด้วย จริงๆเรื่องแรงกดเนี่ยมันก็อยู่ที่คนเล่นอีกแล้วนะถ้าเล่นบ่อยก็มีแรงนิ้วนะผมว่า แรงนิ้วก็จะสร้างขึ้นเรื่อยๆมือขวาก็ดีด ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับสวัสดีครับ